อะไรวะ เธอไม่ให้โลกเคยทำ
พี่ว่าตัวเองลอยว่ายน้ำมาดูเจ็บช้ำเราจะรักกว่าที่เคยนะ มันพยายามตามรัก
เพลงอะไรวะ
ลอยกว่าในเธอ
สามเคยแต่สุดท้ายเธอบอกเคยตื่นน้ำตายจงจำไว้ ว่ารักใคร อย่าทำให้ใจต้องเจ็บและโปรดจงจำยัง
ค่ะ
อุ้ย
ชื่อต้า
อุ้ยใส่กิ๊ก
เป็นไปไม่ได้เลย
จริง
อะไรนะอืมอ่ะพวกนั้นอ่ะ
ผมเปล่า ผมไม่ได้ทำ
ผมไม่ได้ลาส ผมต้า
อะไร
มีตาตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมาดูเจ็บ
ชื่อต้าชื่อต้าไง ว่างมากครับนักแต่งตัดต่อ
พวกเวน
สวัสดีครับทุกคน
ตาตุงตัวก็ตาตุงตัว
ศิลปินอ่ะ
อยู่ๆผมก็ อยากหยิบกีตาร์ข้างหลังมาเล่นครับ ผม
ขออนุญาตหยิบกีตาร์ข้างหลังไปเลยนะครับ อืมหรือว่าผมไม่เล่นเลยนะ แต่ผมหยิบข้ามอ่ะ อ๋อหรือว่าผมจะแดกกีตาร์ดีนะ
ผมว่าผมซื้ออาหารมานานแล้วนะทำไมยังไม่ไปแดกอีก
อืมผมรู้แล้วผมจะเอาข้าวไปใส่ให้เพื่อนเพื่อนจะได้กินง่ายๆแล้วผมก็จะเอาขยะไปทิ้งผมล้างจาน
ผมดูออกผมเก็บ
ผมขัดห้องน้ำแล้วผมก็เปลี่ยนผ้าปูเตียง
ผมเก็บเตียง ผมเก็บของผมปวดหัวบ้าน
มึงไปไกลๆเลยว่ะ กูจะตีน เอาฝากตัวเองฝากตัวเองตัวเอง
ผมมองไปทางขวา ผมมองไปทางซ้าย ผมมองไปทางซ้ายผมก็ได้จูบบอล ผมก็ได้จูบบอลได้คนนี้
ตาย
ช่วยด้วยครับมือมันพยายามเอามือไปปิดจมูกผมมือมันโอ้ยผมหายใจไม่ออกช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับ
โอ๊ยทำไมผมเอานิ้วแหย่จมูกทำไมทำไมกันทำไมกันนะทำไมกันโอ๊ยแต่ผมลืมไปว่าผมอยากกิน
พวกผีเปรตนี้ สนุกสนุก สนุกสองคนเนี่ย
ดีนะอาหารเขาแยกน้ำมาให้ ไม่งั้นเน่าเลย
มีคนอื่นแล้ว
อยู่ๆผมก็อยากกดฟิลเตอร์ออก
หรือว่าผมจะหน้าสดดีนะ
ให้ผมชอบหน้าสดมากกว่า
อืม
อ๋อนี่คงเป็นหน้าสดของผมแล้วสินะ
อืมจับค้างดีกว่า
อืม
ทำไมผมถึงหล่อขนาดนี้นะเนี่ย
เฮ้ย
อืมมองไปมองมาเนี่ยแล้วก็เหมือนสาวใต้เหมือนกันนะ
นี่หล่อน หล่อนไม่เลิศแล้วใครจะเลิศล่ะ
โอ้ยหมด ไม่หล่อน หล่อนไม่หล่อนเราไม่จะหล่อนละ
เสียงบาดคอมากเลย
น้ำผึ้งได้ไหม
ทุกคนช่วยนะครับคิ้วหางคิ้วผมหาย หางคิ้วผมหายไปได้ป่ะทุกคนลองตามหาหางคิ้วผมเร็วครับหางคิ้ว หางคิ้วไม่ได้ป่ะ หางคิ้ว หางคิ้ว
โอ้ยคิ้วแต่
อยู่ๆ ผมไม่อยากอมนิ้วตัวเอง
ปุ้งปุ้งปุ้ง
ผมขอเลือกนิ้วชี้ทั้งสองข้างเพื่ออมเข้าไปในปาก อืม อร่อยจังเลยครับ
ไอ้เงาไปอีกรอบ
แต่ผมอยากเลียนี้มากกว่าตรงเล็บๆอะที่มาแจกขี้โม่เมื่อกี้
ผมก็เลยลองเลียมาดู งับ ผมเลียโดนก่อนอย่างนี้ ครับ
เฮ้ยผมจะหยุดเลียพี่เป๊ก
ผีในห้องบอกอย่าหาทำ
ทุกคนว่า ปากบนผมใหญ่ไหมครับ ไอ ไอ
ไอ้ ไอ้
เมียว
บุ๊กบุ๊กบุ๊ก
ที่กูเจ็บฟันมันขูดกับปาก
ว่าไงนายล้ำ
มึงดูมึงได้ดูของกูเล่นในลำวะ ไม่เคยไม่รู้อ๋อโอเค
ไม่รู้ไม่ได้ดู จำบทไม่ได้ยาวเกิน
เออยาวไว้ เนี่ย เธอมาเยี่ยมฉันที่โรงพยาบาลแล้ว เอาข้าวต้มมาเยี่ยม กับเยลลี่ของโปรดของฉัน ฉันขอบใจเธอมากเลยนะ
โอ๊ยคุณประเสริฐ
เอ้าโอ้ยตัวตัวละครไม่ตบอ่ะตัว
โอ้
เอาใหม่ใหม่เอาใหม่
ละครไม่โดนตบอ่ะ
เออ
เอาใหม่เอาใหม่มึง
โอ๊ยคุณประเสริฐ คุณทำอย่างนี้กับฉันไม่ได้นะฉันเป็นหุ้น
ทำไมฉันจะทำไม่ได้
ฉันเป็นลูกหนู
ฉันทำได้ฉันต้องทำให้ได้
ฉันเป็นลูกหนูด้วย
ฉันต้องยอมฉันต้องยอมฉันจะยอมตบหน้าตัวเอง
ฉันเป็นลูกหนูด้วย คุณประเสริฐ คุณประเสริฐ
ปวดหัวพวกมึงจริงๆเลย
ไอ้ยี่ฉากโดนตบนะ ที่มือเราแดงเพราะแกงไตปลาหรือเปล่านะ
ตบมือตบมือ
ของจองของจอง จงหากับของจอง
อย่านึกไอ้จี
ไม่นึกนึก
ไอ้จีนึกไอ้จีนึก
มึง มึง กูก็นึกอยู่
อยากมีคำของจอง
ตั้งแต่ที่ลาน
ที่คือเราแดงเพราะยำแมงดาหรือเปล่านะ
เมนูอาหารแหละ
อะไรวะ
เมนูอาหาร
หิว
เอาวะเอาไปดูอ่าน
หิว
เธอก็รู้ ว่าถ้าเธอทำอย่างนี้กับเราอะ เราจะเสียใจแค่ไหน น้ำตาฉันจะไหล ฉันพยายามบีบมันออกมา ฉันบีบ บีบมือไม่ได้น้ำตา ฉันบีบ บีบน้ำตาไอ้สัส ฉันบีบ น้ำตาดิ
บอกเฮียอะไร
ไอ้สัส
โอ้ยจะให้เยลลี่ทำไรให้เยลลี่ทำไร
เฮีย
ไอ้เยลลี่ทำอะไรไม่ได้เยลลี่ทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลย
คิดอยู่ทุกวันฮะ
กินข้าวไหม กินข้าวไป
ได้แล้วมึง
บ๊ายบาย
มึงไปกิน
ไม่ถ้ามันพูดเราต้องลิปซิงค์
อ๋อ
เอ๊ะใครจะเห็นกล้องก็ต้องกลับกล้องนะฮะ เอาให้กูกลับกล้องนะ กลับกล้องนะ เอาไอ้คนเดียว
ขี้เข้าของเจ้าเดียว
อ๋อ
ขี้เข้า
ว่าเงียบเลยสัตว์ อยากบอกลาแต่ปาตีนอะไรวะ อะไรวะ โอ๊ย
โอ้ย
อะไรวะ
คนมันทำอะไรกันไม่รู้ครับทุกคนมันโอยอายโอยอายกัน
อยากบอกลา กาดำอะไรวะ
น้ำลายกูไหลเลย
อยากบอกลา ผมตาพ่อตา
ตาพ่อตาพ่อมึงพ่อตาพ่อกูไม่ใช่พ่อตา
ตีนก็ดม อมนิ้วชี้ดีกว่างำงำงำ
ฟังเพลงวงมีนอมตีนดีกว่า
งำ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  ยังอยู่ก็อยากเลียหมอนเลยเลียหมอนเลย
หลับละ
ตลก
เซฟมา ใช่เหรอ เซฟไม่มา เซฟมาปะ บอ บ่มีเอียงมาบังเลย เป็นไรบูม มึงว่างเหรอ
ผมเกิดนครเรียกหมอดีกว่าแก
<laughs> มึงจะหาที่มันแบบคล้องจองกับคำว่าเรียหมอนใช่ไหม ยี่สิเหมือนปลาโลมาเลย เป็นอะไร
ต้าขับแบบเมื่อวานดิ โอ้ย
ห้องไม่ยอมกลับ เรียนโทรศัพท์ดีกว่าครับครับ
เสียงไก่เสียงไก่ขัน
ไก่ขันเมื่อตอนตีสี่อ่ะ
สี่ เฮ้ย มันต้องมีเคาะด้วยมันต้องมีเคาะด้วย
โอเคโอเค นี่อ่ะ
เฮ้ย
นี่ นี่
นี่สามลองไปสามสี่
ไก่ขันเมื่อตอนตีสี่อ่าฮ่าอ่าฮ่าเสียงไก่ขันเมื่อตอนตีสี่เราได้แค่นี้
หลบท่อนเดียว
เราแค่นี้
อยากกินขนมจีนแต่ขออมตีนดีกว่า
เฮ้ยยี่นี่ก็นึกคำของจองกันเหลือเกินแต่ละคนดิ
ผมไม่ชอบดิ้นกัดลิ้นตัวเองดีกว่า
อะไร จะพักอยู่เมื่อกี้ เขาบอกเล็บสวยจังกูทำเนี่ย
ตัวผมน่ะเฟี้ยวลองเมี้ยวดีกว่า
เดี๋ยว
เมียวมึงสูงเมียวมันเป็นเมียวที่แบบมีพลังมากเมื่อกี้แบบ เมียว ยังไม่ได้นอนเลย
เมียว
เมียว เมียวเมียว
มึงจะมีทำไมอ่ะ
โอ้ยลืมลืม
แค่นิ้วมือยังน่ารักอยากแดกหมาปักจังเลย
อุ้ยมาเวกินสัตว์อ่ะมึง
มึงเอ้ยมึงแย่อ่ะ
สัตว์กรมสัตว์คุ้มครองต้องต้องมาแล้วอ่ะ
มึงอยากกินหมา
มึงกินหมาปักเลยอ่ะหมาเลี้ยงอ่ะบูม
เฮ้ยเจ็บคออะไรวะ เจ็บคอต้องใช้ยาอม
เออเจ็บโคตรอะไรวะ
เอ้ย
โอ้ ย อ้ายบูม
อย่าเกินไม่เกิน
อยากเป็นแมวให้เธอหลงรักอยากแดกหมาปักงำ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 
มึงไม่เอากรม ต้องถูกแจ้งกรมสัตว์คุ้มครองแล้วเอ็ดแม่
สองคนเรียกว่าเราหยิบเมาส์มาอมดีกว่ากับเรา
มึงให้บูมกินเมาดีกว่าไม่ใช่กูไอ้บูมกิน
เอ้ยเดี๋ยวเมา
ไอ้ตัวกินเมาไอ้สัตว์ไอ้ตัวกินเมา บูมมันชอบอมเมาเวลาว่างๆทุกคนรู้ปะมันเป็นแบบความลับที่ทุกคนไม่รู้เลยเล่นเกมอยู่ก็หยิบเมามา อมอย่างเงี้ย นะ อันนี้คือซักพอดเลยมันมาจากตอนไหนวะ
หอมแก้ม
ไม่มันมาจากตอนไหน
เอ่อ บูมพูดปะใช่ปะในไลฟ์ นานแล้ว
อืม
ไม่รู้ว่าพูดหรือพิมพ์จำได้ละ
นี่คืออะไรอ่ะ
อ่าแอลกอฮอล์
ทีนึงอ่ะ
เออแล้วฉีดด้วยฉีดด้วย โทรศัพท์เลย อาหารใกล้บูดเอานิ้วแหย่ตูดดีกว่า
เฮ้ย สกปรกแล้วเหยียดแม่ทั้งแดกหมาทั้งอะไรเนี่ยหนู ทั้งกินหมาทั้งแย่ตูแล้ว
ไม่อยากมีความรักไปแดกหมาปักดีกว่าก็บอก
มึงให้ search หาคำคมอยู่บุ้ม
เออ เบื่อแล้วน้ำพริกลงเรืออยากกินน้ำเกลือโรงพยาบาล
มาไว้อยากเจ็บตัวนะ
รักกันให้เรียกว่าตารักกว่านะให้เรียกว่าตา
คนไม่เก็ต
เบื่อแล้วลูกอมอยากอมลูกปืน
มึง search อะไรคำคมเสียงตีหรือเปล่าเนี่ย เพชรผมวิบวับวิบวับ ก็บอกสงสารน้องหมา
ผมใส่ Google
ทำเป็นห้าวหุงข้าวเป็นอย่างไงน้อง
เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว
เอาไป search Google เอาไปเราขี้เกียจคิดละเหนื่อย
มึงกูง่วงแล้ววะกินข้าวเลยไหม
ได้
อะไรนะ
อืม
บ๊ายบายทุกคนไปกินข้าวก่อนนะครับเดี๋ยวจะหลับแล้ว บ๊ายบาย
งำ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 เลียหมอนเลียหมอน
โอ๊ยกัดลิ้นตัวเองกันกันกัน
ไอ้
กันกันกัน
จี
ผมชอบกัดลิ้นตัวเองกันกัน
บ๊ายบายครับทุกคนเจอกันครับ
ผมจุ่มหมอน งม
งำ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 
ผมกัดลิ้นตัวเองกัน
บ๊ายบาย
แมว
บ๊ายบายดิ
วันนี้ ผม tarkitsanapong ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน อยากจะบอกว่า ขอบคุณมาก ๆ ที่ให้เกียรติมาติดตามและ follow กับต้า อย่าลืมฝากช่อง สามสี่ และคำบัดเนาและเกม with เอช จี บี ที และ Hashtag พี่บ่าวต้าและ Hashtag เอช จี ศูนย์ศูนย์เจ็ด และ Hashtag เยลลี่บูมและ Hashtag
รวมถึง รวมถึง
แทชอน
รวมถึงรวมถึงอินสตาแกรมของต้า tarkitsanapong
ไบโอ
ไบโอ
ต้าชื่อต้าว่าไง รับจ้างฟรีตัดต่อตัดต่อ
ขี้แตก งำงำงำแดกขี้แดกขี้
โอ้ยสกปรก สกปรก
ไปแล้วโอเคบ๊ายบายทุกคนครับ